แน่นอนครับ รถคันใหม่เข้ามาอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้ คันนี้เป็นเจ้าเกียร์รุ่น สองจุดศูนย์ จี สี silver ครับ สี standard เลยนะฮะ สเปคโรงงานเลย ไฟหน้ามี Daytime Running Light พวกนี้มีให้เซ็นเซอร์ สอง จุดมีให้นะ กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมประจำการที่ Perfect Car บางนาลาซาน แปดสิบเจ็ด นะฮะ ก่อนอื่นเลยกด subscribe เป็นกำลังใจทีมงานให้พวกเรากันหน่อยนะคุณพี่นะ และอย่างต่อไปครับแน่นอนครับ รถคันใหม่เข้ามาอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้เอาไปเลยครับ ราคารวมโปรโมชั่น net price เรียบร้อยแล้วนะครับ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ จากราคาเต็ม หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านครับ คันนี้เนี่ยป้ายแดงการขายกันล้านสี่ฮะ วันนี้ราคาสุทธิ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟรีดาวน์ได้ไหมบอกเลยว่าได้เต็มที่แน่นอน เอาไปเลยพี่ ผ่อนเดือนละ หมื่นสามร้อย บาท เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ของแถมว่ากันท้ายคลิปครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาดูพามาดูตัวรถก่อนแล้วกันนะฮะ คันนี้เมื่อวานผมมีโอกาสขับรถขับไปไปลองขับมาแล้วนะ คันนี้นะฮะ ขับไปแถวศรีนครินทร์เลยพวกนี้มาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นเจ้าเกียร์รุ่น สองจุดศูนย์ จี สี silver ครับ สี standard เลยนะฮะ สเปคโรงงานเลย อันนี้ก็เรียกว่าในรูปแบบ corporate หลาย ๆ ที่เขาก็ชอบใช้นะฮะ คันนี้เป็นรถในรูปแบบนิติบุคคลมาก่อนนะฮะ เลขไมล์เยอะนิดนึงครับ เลขไมล์เยอะนิดนึง แต่ประวัติเข้าศูนย์ถึงการันตีเลย ลองขับแล้วเครื่องฟิตเกียร์ฟิตช่วงล่างดีไม่มีตำหนิ ใครไม่เชื่ออยากลองมาดูมาขับได้เลย รถไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะฮะ ไฟหน้ามี Daytime Running Light พวกนี้มีให้เซ็นเซอร์ สอง จุดมีให้นะครับ นี่ครับ dimension ทางด้านซ้ายของตัวรถนะฮะ ยางปีใหม่ๆ ดอกลึกๆ สีตัวรถสม่ำเสมอเท่ากันทั้งคันนะครับ ฟิล์มก็ติดมาเป็นแบบฟิล์มอ่ามีความเป็น luxury นะครับ ความเป็นส่วนตัวข้างในค่อนข้างสูงนะครับ ก็ดูแล้วเป็นด้านข้าง แปดสิบ ด้านหน้า หกสิบ นะครับ อันนี้ใช้งานดีข้างในสว่างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เออขออนุญาตลืมเปิดอ่าเรียกว่ายั่วๆกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับ ความเป็น Luxury มีค่อนข้างสูงครับ ถึงรถจะเลขไมล์เยอะไมล์สามแสนนะฮะ แต่ว่าตรงเบาะพวกนี้คุณผู้ชมดูสิครับ การใช้งานพวกนี้ไม่โทรมนะครับ ไม่โทรมเลย การลดราคาผ่อน หมื่นสามพัน ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากนะครับ ฟังก์ชันเบาะไฟฟ้ามีหมด scuff พง scuff plate อะไรพวกนี้ริ้วรอยไม่โทรมนะ รถอารมณ์เหมือนวิ่งใช้ต่างจังหวัดทุกวันนะครับ maintenance ถึงสภาพรถดีเหมือนเดิมเลยครับ บริเวณน็อตต่างๆ บริเวณแผ่นเพจต่างๆ อยู่ครบเดิมอ่าเดิมหมดนะฮะ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ครับ มีซื้อคืนเต็มเหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์ Perfect Car เลยนะครับ อันนี้ก็ด้านท้ายนะเสาอากาศอยู่ในไล่ฟ้าเรียบร้อยแล้วดูฟิล์มเดดำปิดปีเลยผมค่อนข้างชอบนะครับ มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงมากนะ อ่ะ เปิดท้ายดูกันหน่อยครับ รถมือสองของเรานี่ถึงแม้ว่าไมล์จะเยอะราคาจะถูกแต่รถท้ายก็ไม่โดนมาสีไม่ได้ทำมานะฮะนี่จิ้มดูจิ้มให้กดดูเลยยังยุบเป็นรอยเล็บอยู่เลยตรงนี้นะครับ อ่าน็อตไฟเหมือนเดิมครับ ดูท้ายบนก่อนโดนไหม เหลี่ยมเดิมพี่เหลี่ยมเดิมไม่แกะไม่ขันเลยนะฮะแล้วก็ดูท้ายล่างกันด้วยนะครับซิลิโคนยาแนวเขาเดิมอยู่หรือเปล่าถ้ารถโดนหนักมาเข้าถึงยางอะไหล่เนี่ยก็แสดงว่ามีการอันนั้นหนักแน่นอนนะฮะอันนี้ไม่มีนะครับยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงเดิมๆอยู่ครบนะคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากเช็คประวัติรถก่อนการซื้อขายระหว่างการซื้อขายยินดีนะครับโทรมาด้านล่างเลยศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือว่า add ไลน์กันมาก็ได้ dimension ด้านขวาครับใครอยู่ต่างจังหวัดเอ่ยไม่สะดวกวิ่งเข้ามาเอ่ยเป็นรับเหมารปภเกษตรกรแม่บ้านเอ่ยออกได้หมดนะครับดูร่องต่างๆพวกนี้เท่ากันสม่ำเสมอช่องไฟเท่ากันสม่ำเสมอสีตรงนี้ไม่ได้เก็บไม่ได้ทำมานะครับอันนี้ก็ยังเนียน clean ตาอยู่นะครับ ปะขออนุญาตด้านในหน่อยแล้วกัน ผมชอบมากนะ ป้ายแดงขายกันล้านวันนี้ขายถูกกว่าอีโคคาร์แทบอีโคคาร์จะเป็นเกรดรุ่นเริ่มต้นแล้วด้วยซ้ำนะครับสภาพก่อนเลยครับดูตัวแผงประตูสิครับใหม่เนียน clean ปุ่มเปิดพวกนี้ไม่ลอกไม่ล่อนหมดเลยนะครับ memory seat จดจำตำแหน่งผู้ขับขี่สองตำแหน่งอันนี้มีให้นะแม้กระทั่ง scuff plate เดิมๆเขายังไม่แกะพลาสติกตรงนี้ออกเลยครับของเดิมโรงงานมายังไงไปอย่างนั้นฟังก์ชันเยอะครบเหมือนเดิมพี่ราคา หกแสนสองหมื่น ฟังก์ชันราคาเกินล้านแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านท้าย blind เตือนจุดอับสายตานะครับ blind spot monitor rear cross traffic alert มีให้กันลื่นไถลมีมาให้ cruise control มีมาให้ครับชอบจริงๆเลยพวงมาลัยเหมือนตัว Extremo แล้วนะครับสามก้านจับถนัดกระชับไม่ลอกไม่ร่อนครับพวงมาลัยเดิมครับดูแลขัดแย้งกับเลขไมล์นะเห็นไหมไมล์เยอะมายังไงเราก็ไปอย่างนั้นพี่สามแสนห้าแจ้งตรงๆแต่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย ใครซื้อไปวิ่งงานวิ่ง Grab วิ่ง Bolt วิ่งรถพรีเมียมเนี่ยผมมั่นใจว่าคุ้มแน่นอน อ่ะ ภายในใหม่จริง ใหม่จริงขัดกับเลขไมล์มากจริงไม่เชื่อมาดูรถที่ผมได้เลยนะครับดูดิคอนโซลดำปิดปีดำปิดปีปุ่มทุกอย่างไม่ลอกไม่ล่อนแอร์ดูโอแยกให้มีให้นะครับ wireless charger มีให้ไม่มีอะไรแบบมันเหมือนรถไมล์ประมาณแสนต้นๆนะครับคันนี้แต่ก็เรามายังไงไปอย่างนั้นเลยจริงๆแม้กระทั่งตัวหลังคาสักหลาดสักเสกได้ยันก็ไม่มีนะครับใหม่มากคันนี้คันนี้ใหม่สุดๆเลยคงจะเป็นรถวิ่งที่ใช้วิ่งต่างจังหวัดประจำนะครับคันนี้นะ ไม่โทรมดูแลดี หมื่นสามร้อยพี่หมื่นสามร้อยเงินดาวไม่ต้องใช้นะครับ อ่าดูด้านหน้าหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับห้องเครื่อง Perfect Car รับประกันมีให้นะครับใครอยากได้พิเศษนานสุดสองปีสองหมื่นโลเมตรแต่ว่ากันที่หลังรับประกันดูก่อนซื้อก่อนเลยแล้วกันนะนี่เลยตามประเก็นต่างๆนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีซึมออกมานะครับเครื่องห้องเครื่องแห้งๆ clean ๆเดิมๆนะฮะตัวแม้กระทั่งตัว body ใครอยากมาดูแกะได้ครับนี่เราทำคลิปขายของต้องเปิดให้ดูให้หมดเลยนะฮะหัวจอย mark อ่าตัว mark งานของโรงงานยังอยู่นะครับแล้วก็ตัวบริเวณตัวอันนี้ตัวเปิดฝาด้านหน้าตัวนี้ mark คิว ซี mark คิว ซี แต่ยังอยู่นะครับถ้ารถโดนด้านหน้ามาแน่นอนนะครับตัวแผงกระจังหน้าต้องแกะน็อตตัวถ้าโดนหนักไปกว่านั้นอีกตัวแผงแอร์ด้านในก็ต้องคดไปด้วยนะครับหรือว่าตัวไอ้พวกบริเวณน็อตไฟหน้าพวกนี้ก็ต้องแกะไปด้วยถ้ามีเปลี่ยนมีอะไรนะอันนี้เดิมครับฝากระโปรงเดิมของ โตโยต้าเลยครับตัวหมายเลขแคสซีอะไรพวกนี้มีอยู่ครบๆเหมือนเดิมนะฮะหมายเลขแคสซีเขาอยู่ตรงนู้นนะ รับประกันตัวเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกลนะครับใครดูรถไม่เป็นลองมาดู Perfect Car กันได้นะครับทุกอย่างรับประกันลายลักษณ์อักษรชัดเจนครับ มาช่วงนี้เลยครับหลายๆคนรอคอยนะครับของแถมเพิ่มเติมครับอย่างแรกเลยจัดโอนดำเนินการมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทไม่มีเก็บเลยนะครับอย่างสองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้อย่างสาม roadside assistance บริการฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตหมดยางแตกรถเสียรถสไลด์รถลากจูงเราซื้อให้เต็มๆหนึ่งปีเต็มๆนะครับและยังไม่พอครับก่อนปล่อยรถตรวจเช็คความพร้อมให้อีกยี่สิบเก้ารายการน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแน่นอนครับขัดสีขัดไหมขัดแน่นอนไส้กรองน้ำมันเครื่องทำให้ไหมเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนโดยจัดโปรพิเศษให้ด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า นะคุณผู้ชมนะครับจองมาพันหนึ่งเอาไปเลยส่วนลดอีก ห้าหมื่น บาทรวมส่วนลดแล้วก็ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปีสิบแปดนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับแต่เลขไมล์เยอะหน่อยขออนุญาตคนรับได้มาได้เลยผมมองว่าพี่คุ้มค่าทุกเม็ดเงินของคุณพี่แน่นอนนะครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงฝากกด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ